เริ่มจากหยิบก้อนที่เป็นสีอื่นมาก่อนหยิบมาหนึ่งก้อน หยิบออกมาค่ะ หยิบดินน้ำมันมาเร็วๆค่ะ แล้วให้เด็กๆทำให้มันเป็นก้อนยาวๆ เหมือนกับงู นี่ค่ะ เอาวางปั้นเส้นยาวๆเลย มายาวๆนะคะ เป็นสีนะคะไม่ยุ่งกับสีเขียวนะคะ ยาวหรือยัง เอายาวๆเลย ใครได้เหมือนคุณครูแล้วบ้าง ครูรออยู่พอแล้ว ของน้องเชิญแตมพอแล้วลูกมันยาวเกินพอแล้วเฟย่าพอแล้วลูกไหนใครได้ได้ยกมาสิคะ เร็วๆค่ะหนูก็ถูแรงๆค่ะกดแรงๆหน่อยใครได้ได้ยกมาเหมือนครูเลยใครได้งูเหมือนครูนาแล้ว เก่งแล้วยกมาค่ะยกขึ้นมา พอแล้วยกขึ้นมาลูกพอแล้วยกขึ้นมา หนูก็จับกระดาษ จับกระดาษไว้ พอแล้วค่ะ ไม่ต้องเอายาวเยอะค่ะ ได้ยังได้งูมาหรือยังยาวๆหรือยังได้ยังคะ คราวนี้นะคะให้เด็กๆม้วน บีบก่อนบีบให้มันแบนๆก่อนบีบให้มันแบนๆบีบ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 เอานิ้วบีบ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 ให้มันแบนๆให้มันแบนๆเลยเห็นไหมคะมันจะเป็นรอยนิ้วมือเรา บีบให้มันเป็นแบนมันจะเป็นรอยนิ้วเรายึกยักยึกยักเลยเห็นไหมคะ เอาจนหมดเลยเสร็จหรือยังได้หรือยังได้แบบนี้หรือยังคะ เสร็จแล้วให้เด็กม้วนค่ะม้วนม้วนม้วนเหมือนขนม อะไรนะ นี่ ม้วนเลยค่ะ ม้วนเลยค่ะม้วนเลยค่ะอุ้ยออกมาเป็นแบบนี้หรือยัง ม้วนเลยออกมาจะกลายเป็นดอกไม้แล้วเห็นไหมคะม้วนเลยค่ะม้วนเลย ได้หรือยังคะ ได้แล้ววางลงในกระดาษของหนู เห็นไหมคะจะกลายเป็นดอกกุหลาบแล้วต่อไปเอาสีเขียวขึ้นมา สีเขียวขึ้นมาปั้นเป็นก้อนกลมๆกลมๆกลมๆหรือยัง กลมหรือยังคะคราวนี้ทำให้มันแบนกลมๆเสร็จทำให้มันแบน แบนหรือยัง แบนหรือยังคะแบนหรือยังกดเข้าไปปุ๊บแบนหรือยังเอาวางเอาดอกวางก่อนใบไม้มาเอาสีเขียวก้อนกลมๆมาแบนๆก่อน แบนหรือยังคะแบนแล้วคราวนี้บีบ บีบให้ปากมันแหลมๆอย่างนี้ บีบปุ๊บแหลมเลยเอาทำให้มันแบนก่อน แบน แบนเสร็จบีบให้ปากมันแหลมอย่างนี้ปุ๊บข้างล่างกลมกลายเป็นใบหรือยัง เอามาวางข้างดอก ได้ดอกกุหลาบหรือยังคะ วางข้างดอกเลยค่ะสวยงามมากเลย วางเลยค่ะอุ้ยนี่ใบใหญ่มากเลยดูของน้องกาโตะสิคะดอกกุหลาบสวยไหมคะ สวยอันนี้ก็สีอะไรคะ นี่ดอกกุหลาบสีอะไรสีเหลืองเดี๋ยว